สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านและนี่คือหนังสือเสียงยามบ่ายสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี ครับ พบกันเป็นประจำทุกวันยามบ่ายกับเรื่องราวอันทรงคุณค่าที่สามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างหลากหลาย ในวันนี้ยังคงเป็นเรื่องของเทคนิคการเป็นนักพูดที่ดี ก้าวเข้าสู่ อี พี ที่ สี่สิบสี่ แล้วครับ ทุกท่านครับ เทคนิคของการเป็นนักพูดที่ดี มันมีความหลากหลายมันมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่จะสามารถนำมาผสมผสาน หนึ่งในนั้นก็คือ การพูดในร้านอาหาร ร้านอาหารเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักพูดจะต้องได้สัมผัสนะครับ โดยการพูดจะมีอยู่สองลักษณะ นั่นก็คือ การจัดกิจกรรมในร้านอาหาร จึงต้องพูด สอง ระหว่างทานอาหาร มีเรื่องต้องพูด เทคนิคนี้นะครับให้นึกภาพ หากไม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับโควิดเนี่ย กิจกรรมหนึ่งที่จะต้องมีก็คือเรื่องของการจัดกิจกรรม ขอบคุณลูกค้า Thank you Party หรือจะเป็นกิจกรรมประชาสัมพันธ์ ผลิตภัณฑ์ โครงการ ระบบงานหรืออื่นๆ เทคนิคการพูดในร้านอาหารเมื่อจะต้องจัดกิจกรรมนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีทีมประสานงาน หรือบางครั้งตัวของผู้พูดเองหากเป็นผู้จัดมีทีมงานจัดหรือตัวเองจะต้องมีการมีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย การประสานงานกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะสำหรับนักพูดนะครับเพื่อกำหนด ให้ได้ทราบถึงว่าผู้ฟังเนี่ยเป็นใครนะครับให้สนใจในตัวผู้พูด จุดนี้ให้นึกภาพดังต่อไปนี้ครับ งานงานหนึ่ง เรียกว่างานขอบคุณลูกค้า จัดในร้านอาหารที่มีห้องหรือมีลักษณะของการเป็น สถานที่ส่วนตัวโดยไม่เกี่ยวข้องกับผู้อื่น รวมถึงหากเป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ ที่มีงานจัดเลี้ยง ในช่วงเย็นช่วงค่ำหรือแม้กระทั่งมื้อกลางวัน และจะต้องมีการพูดคุยเกิดขึ้น เทคนิคนี้ครับผู้พูดจะต้องประสานกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทีมสตาฟ ทีม organize นะฮะผู้ให้บริการเนี่ย โดยกำหนดว่าให้มีการรับประทานอาหารให้เป็นที่เรียบร้อย จากนั้น ให้คอยดูนะครับว่าผู้ฟังเนี่ยได้สนใจในตัวผู้พูดหรือไม่ เพราะมิฉะนั้นแล้วการพูดการสื่อสารของนักพูดหรือผู้พูดนั้น จะไม่ได้รับความสนใจ ต่อมาครับ เทคนิคการพูดในร้านอาหารในในเมื่อเราต้องจัดกิจกรรมในขณะที่เราจัดกิจกรรม ต้องมีสื่อนะฮะหรือควรมีสื่อ หรือมีสิ่งที่จะสร้างความสนใจหรือจูงใจให้กับผู้ฟังได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ช่วงเริ่มรายการจะต้องมีเกม มีสิ่งของมอบ แจกนะครับในระหว่างการพูดก็มีสื่อเพื่อจะจูงใจนะครับเกิดความเข้าใจ ต่อมาเทคนิคที่ดีคือการให้ผู้ฟังนั้นเขามีส่วนร่วม ในการรับฟัง มีการถามตอบมีการให้แสดงออกมีการให้แสดงความคิดเห็น การจัดเตรียมเนื้อหาที่จะพูดควรกระชับครับตรงใจได้ประโยชน์ การที่เราได้มีการเตรียมเนื้อหามาแล้วก็หากมีทางด้านของสื่อประกอบการพูดจะต้องเป็นภาพที่ดึงความรู้สึก ทางด้านของตัวหนังสือที่มากจนเกินไปก็จะไม่ได้ ให้ได้รับความสนใจมากเท่าที่ควร แต่หากเป็นภาพและมีถ้อยคำนะครับและเป็นถ้อยคำที่ตรงใจได้ประโยชน์สำหรับผู้ฟังเนี่ย ประกอบกับเนื้อหาที่กระชับด้วยจะยิ่งทำให้ผู้ฟังนั้นเนี่ยให้ความสนใจและใส่ใจมากยิ่งขึ้น ต่อมาก็คือการบริหารเวลาได้ดีครับ ผู้พูดในร้านอาหารในกิจกรรมนั้นๆไม่ควรที่จะพูดยืดเยื้อน้ำท่วมทุ่ง พูดอ้อมนะฮะควรมุ่งเน้นประเด็นได้ดีนั่นก็คือการบริหารเวลาในการสื่อ ผู้พูดจะต้องสร้างความประทับใจ โดยนำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นให้ผู้ฟังนั้นเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นยืนขึ้นแสดงท่าทางวงเล็บในสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับ แต่นักพูดนั้นมุ่งเน้นให้มีการโฟกัสมาอย่างตน ให้ผู้ฟังทุกคนเนี่ย ตั้งใจใส่ใจมายังผู้พูดในครั้งนี้ ในขณะเดียวกันครับหากจะต้องมีการพูดระหว่างรับประทานอาหาร อันนี้เทคนิคที่สำคัญคือการตั้งคำถามอย่างมีศิลปะผู้กับผู้ที่อยู่ในโต๊ะอาหารนั้นๆหากเราไม่ได้เป็นวิทยากรหรือพิธีกรแต่ต้องอยู่ในโต๊ะอาหารและร่วมรับประทานเนี่ยการคอยช่วยเหลือการให้บริการต่างๆด้วยความรู้สึกที่ดีโดยมีคำพูดประกอบก็เป็นอีกส่วนและสิ่งหนึ่งที่สำคัญ และพูดเฉพาะสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์นะครับ การจะแนะนำตัวเองหรือธุรกิจที่ทำก็ต้องให้ดูว่าเป็นการสร้างมิตรภาพไม่ใช่มุ่งเน้นทางด้านของการขายหรือการขยายงานอย่างรุนแรงนะครับ การตั้งคำถามอย่างสร้างสรรค์และตั้งใจตั้งใจฟังอย่างมีความสุขเนี่ยจึงถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญฉะนั้นทุกท่านครับปัจจุบันนี้โลกของเราก็จะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นตลอดเวลาหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของโควิดนะฮะตอนที่บันทึกเสียงนี้ก็เป็นช่วงของสถานการณ์โควิดที่ยังระบาดอยู่เรื่องของการพูดในร้านอาหารอาจจะยังไม่มากนักแต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราต้องมีการตอนนี้เริ่มจัดกิจกรรมได้นะครับวันนี้ก็จะตรงกับวันที่เก้าเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจัดกิจกรรมได้ในแต่ละครั้งนะครับก็จะไม่เกินยี่สิบห้าท่านดังนั้นครับนักพูดผู้พูดวิทยากรหรือพิธีกรหรือบุคคลที่จะต้องมีการถ่ายทอดองค์ความรู้เนี่ยก็จะเริ่มที่จะต้องมีกิจกรรมในการพูดคุยหนึ่งในนั้นคือร้านอาหารดังที่กล่าวมานะครับฉะนั้นจะพูดในฐานะของพิธีกรวิทยากรหรือผู้เข้าร่วมครับสิ่งเหล่านี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องเจอเจอนะครับฉะนั้นครับการเสริมสร้างเสน่ห์ได้ในทุกสถานที่มันมีแน่นอนครับ ศิลปะและทักษะในการพูดก็เป็นสิ่งและส่วนหนึ่งที่จะเสริมสร้างเสน่ห์นั้นได้การพูดดีฝึกได้ครับการพูดเป็นทำให้ชีวิตเปลี่ยนทุกคำพูดของเรานั้นมีพลังนะครับขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตโปรดกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนในสังคมไทยขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ